เราขอเป็นตัวแทนของชาวศิลปากรส่วนหนึ่งที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนื่องจาก เหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกละอายแก่ใจแล้วก็รู้สึกว่าต้องพูดถึงการทำงานของกรมศิลปากร เพราะว่าในฐานะ ชาวศิลปากรแล้วเนี่ยกรมศิลป์ก็มีความสำคัญกับเรามากแล้วก็ ต้องพูดได้ว่า เราในฐานะนักเรียนนักศึกษาที่
นักศึกษา
เราในฐานะนักศึกษาที่มองเห็นถึงความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมและมรดกของชาติเนี่ยก็รู้สึกละอายแก่ใจกับ คำแถลงของกรมศิลป์ในช่วงที่ผ่านมา
การฝังหมุดคณะราษฎร 2563 ในเช้าวันที่ 20 กันยายน 2563 ณ บริเวณท้องสนามหลวง แต่ในปัจจุบันได้รับสมญานามในสังคมว่า คือสนามราษฎรไปแล้วนั้น กลุ่มประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตยได้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถในการทำงานของกรมศิลปากรที่ได้มีความวิริยะอุตสาหะที่จะทนุบำรุงโบราณสถานของชาติ ให้ยังคงดำรงอยู่ แต่ถึงกระนั้นก็ดีทางกรมศิลปากรคงอาจลืมไปเสียแล้วว่ายังมีการสูญหายของโบราณวัตถุและโบราณสถานที่สำคัญของประเทศ ถึง2อย่างนั่นก็คือ 1. หมุดก่อเกิดรัฐธรรมนูญหรือหมุดคณะราษฎรที่ได้สร้างขึ้นในสมัยของพระยาพหลพลพยุหเสนา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ขออภัยครับในสมัยนั้นเอาไว้ณบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า โดยมีข้อความว่าณที่นี้ 24 มิถุนายน 2475 เวลาย่ำรุ่ง คณะราษฎรได้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญของชาติเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์การอ่านประกาศคณะราษฎร ในวันอภิวัตสยาม 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 และ 2 คืออนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญหรืออนุสาวรีย์ปราบกบฏณสี่แยกบางเขนเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ปราบกบฏบวรเดช ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ได้สาบสูญไปอย่างลึกลับจนถึงณเวลานี้สมาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตยจึงขอให้กรมศิลปากรติดตามเกี่ยวกับการสูญหายของโบราณวัตถุและโบราณสถานดังกล่าวให้กลับมาโดยเร็วที่สุด